อีหยังนี่ คนนอนอยู่นี่มาแย่ไข่มดแดง โอ๊ย อีหยังนี่ อะไร ฮะ อีหยังกับพ่อ อันนี้แม่ว่างได้เกาะ
เนี่ยแม่ เนี่ยไข่มดแดง
นี่เฮ็ดหยัง
อ๋อ มดแดงกูแต่หัว
อันนี้หน่วยปราบปรามอะไรเนี่ย มดแดงเหรอเนี่ย ถามหน่อยดิ ฮะ โอ้ บ่ได้นอนดอกกูหามเอ้ย แย่ไข่มดแดง
ได้บ่
มันไม่แย่ จัด จัด
ใส่เดี๋ยวนี้มันมีห้างอยู่ติ
จัก คนวานนี่
ใส่เดี๋ยวนี้
เอา มันยังสิทนเราเฮ็ดอันนั้นแหม่ค่ะ ดีดี นั่นเฮ็ดของเจ้านี่
ว่าหมู่อยู่ไส ควรจะเฮาออกมา ควรจะเฮามาเลย
บ่มีดอก เขามาดอก ได้บ่ล่ะแม่ ทำดู ฮะ โอ้ แม่กำลังมัด เดี๋ยวเราจะแหย่กันนะคะ สักครู่หนึ่ง เนี่ย นี่แหละ
โอ้ย ก็สิกวนหมองอยู่
<laughs> สิได้นอนบ่เนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้
อาด แม่ไข่หลายแฮง ไข่หลายแฮง
เทิงเหียไป
บ่ เขาก็แง่นี่ คันแม่นอันเฮาอยู่นี่บ่ยังเด้
ใส่แม่
บอกกะจังเอาไปให้ข่อยเทออกเกิน
โอ้ย มันกำลังอัน มันกำลัง
ความหมายของข่อยน่ะ ผู้หนึ่งแปวถ้วยอยู่ ผู้หนึ่งย้อนหนีหรอ